สวัสดีค่ะ เพื่อนๆท่านผู้ชม นี่ป้าอ้อยก็มาในเรือนเพาะชำอีกแล้วนะคะ บางคนบอกว่า ขยันจริงๆทำนู่นทำนี่ตลอดเลย ก็มันว่างอะนะคะ แคคตัส เรื่องของเรื่องอะ ไม่รู้หญ้ามาจากไหนเพื่อนๆลองดูนะ ดูดิ ขึ้นปกคลุมหมดเลย เราก็มาเก็บอยู่เรื่อยๆนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนอีกเนี่ย เต็มไปหมดเลย วันนี้ก็ได้เวลาที่จะมาดึงหญ้าออก พวกแคคตัสในเวลาทำนะ ต้องมีถุงมือ ต้องมีถุงมือด้วย หนามแหลมมาก ออกแล้ว กองไว้ก่อน วันนั้นเพิ่งเปลี่ยนกระถางไปเอง นี่ล้นกระถางอีกแล้วมีคนบอกว่า ทำไมมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งถึงเหรียญจะได้มากได้น้อย เราก็มีความสุขกับการที่ได้คุยกับเพื่อน มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน เผลอๆก็ไม่ใช่เพื่อนนะรุ่นน้องเลย เพราะว่าป้าก็อายุเยอะแล้ว หกสิบกว่าแล้วเนาะ รุ่นน้องก็เป็นเพื่อนกันน่ะ นี่เช้าขึ้นมาอย่างแรกจะบอกเลยนะ บางทียังไม่ได้ล้างหน้าเลย บอกตรงๆ ก็จะเปิดโทรศัพท์ดูก่อน ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นแบบนี้หรือเปล่า ก็เปิดโทรศัพท์ดูก่อนเลยว่า ทักทายกันตอนเช้า เสร็จแล้วก็ชงน้ำดื่มกาแฟกอะไรก็ดูโทรศัพท์ไปด้วย ดูข่าวไปด้วย มันก็มีความสุขนะ ตามภาษาสว เรามันเรี่ยวแรงไม่มีที่จะไปทำงานแล้วเขาเข้ามาให้เราพักผ่อนแล้วเราก็เลยต้องพักผ่อนแบบนี้แหละ ความสุขของเราก็อยู่กับต้นไม้ต้นไม้แล้วก็ได้คุยกับเพื่อนๆ ได้ลงเฟซ ทักทายกันทางเฟซทางไลน์นะ โอ้ดูต้นไม้ทีเนี่ย แล้วก็มีความสุขที่ได้ขยายพันธุ์ต้นไม้ แล้วก็ชอบสิ่งไหนเราก็เอาสิ่งนั้นอะมาอยู่ใกล้ๆตัวเรา เราก็จะมีอายุยืนยาว นี่ดู อันนี้ไม่ใช่รากของแคคตัสนะ แต่เป็นรากของต้นธูปกับพวกต้นหญ้า นี่รากลงไปลึกมากเลย ดึงออกให้หมด ลงคลิปไปทั้งห้องเล็กห้องใหญ่ผ่านมาหน้าฟีดของป้าอ้อยป้าอ้อยก็กดให้ทั้งนั้นนะ จะคอมเมนต์มั่ง ส่งสติกเกอร์มั่ง เพื่อเรามีปฏิสัมพันธ์กันไว้ อันนี้เริ่มใหญ่แล้ว เริ่มเท่าหน้าแล้วสูงแล้ว ช่วงนี้หน้าฝนไม่ต้องรดน้ำเลย นี่เขามีจุดขาวๆด้วยนะ เป็นแบบยอดๆเขาจะมีจุดขาวๆ ก็สวยแปลกไปอีกอย่าง นี่ส่วนต้นนี้ เขาเรียกว่าม้า ม้าหมุน มันจะเป็นวงวงวงรอบๆกันแบบนี้เลย แล้วดูดอกเขาสิ ดูก้านดอกเนี่ย ยาวมากๆเลย นู่นเขาจะไปบานอยู่ตรงนู่นน่ะ ข้างบนเลยค่ะ ส่วนเม็ดเขาก็มีนะ เมล็ดนี่นี่ แต่เราก็ไม่ ไม่ปลูกด้วยเม็ดหรอกค่ะ โรยไว้ก็ได้ เพราะว่าแยกหน่อ ถ้าแยกหน่อจะไวกว่า ปลูกเม็ดน่ะ มันก็จะช้า แต่เขาบอกว่าเอ่อพวกพืชผักเนี่ย เอ้ยไม่ใช่พวกต้นไม้เนี่ย เวลาปลูกกับ เมล็ดเนี่ย มันจะกลายพันธุ์ได้ ก็อยากได้พันธุ์ใหม่ๆเหมือนกัน นี่ เปลี่ยนกระถางไว้เอาเป็นกระถาง ปูน ตอนนั้นยังไม่ล้นเลย วันนี้ล้นละ โตไวดีนะ แคคตัสเนี่ยไม่ต้องดูแลมากด้วย ส่วนอันนี้ อันนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้แล้วชื่อเขาเป็นสิริมงคลอยู่นะ คล้ายๆกับ อะไรอะคล้ายๆกับว่านงาช้างอะแต่ไม่ใช่นะ มันชื่อ ชื่อเขาดีอยู่ จำชื่อไม่ได้ความที่เยอะจัด คลิปนี้ก็ขอคุยแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเอาดึงต้นหญ้าต้นไม้ออก จากต้นแคคตัสก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ